ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาสอนเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สด Facebook กันค่ะ โดยเว็บไซต์ที่เราจะใช้นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างวิดีโอเพื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ มาเข้ามาที่เว็บไซต์ KM Social แล้วนะคะ หากใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการกดสมัครใช้งาน ก็สามารถกดสมัครใช้งานได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีข้อมูลให้เราใส่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้ อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่าน แล้วก็กรอกให้ครบถ้วนเลยนะคะ จากนั้นอย่าลืมกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยค่ะ แล้วก็สามารถกดสมัครใช้งานได้เลยค่ะ หรือถ้าหากใครมีบัญชี Google นะคะ เราก็สามารถล็อกอินด้วย Gmail Google ได้เช่นกันค่ะ เมื่อเรามีบัญชีผู้ใช้แล้วนะคะ เราก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ไปที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ ก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook IG YouTube TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆค่ะ วันนี้เราจะมาใช้แพลตฟอร์ม Facebook กันนะคะ หมวดหมู่นะคะก็จะมีให้เราเลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไลค์โพสต์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มไลค์อีโมจิ เพิ่มแชร์แล้วก็อื่นๆนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดกันค่ะ บริการนะคะก็จะมีให้เราเลือกค่ะต่างกันที่ rate ราคาแล้วก็เวลานะคะ ลิงก์นะคะ แล้วก็ไปนำลิงก์ไลฟ์สดที่เราจะต้องการเพิ่มยอดคนดูมาได้เลยค่ะจำนวนนะคะเราก็สามารถใส่จำนวนได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ วันนี้เราจะใส่ไปที่ 50 นะคะ มันก็จะขึ้นเวลาเฉลี่ยแล้วก็ค่าใช้จ่ายมาให้เราค่ะ จากนั้นกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าสีเขียวแล้วก็ขึ้นคำว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ใครที่ต้องการดูประวัติการสั่งซื้อไปที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้เลยค่ะ ออเดอร์ที่เราสั่งซื้อนะคะ ก็จะมาขึ้นที่หน้านี้ค่ะ ก็จะขึ้นเป็นเลขออเดอร์วันที่แล้วก็เวลาที่เราทำการสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ลิงก์ตัวนี้ก็อย่าลืมเช็คเพื่อความถูกต้องด้วยค่ะ ไม่งั้นยอดคนดูไลฟ์สดของเราก็จะไม่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ด้านล่างตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะค่ะ ตอนนี้สถานะขึ้นว่าเราดำเนินการอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ ใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการที่จะเติมเงินสามารถมาที่เมนูเติมเงินได้เลยค่ะ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 ช่องทางนะคะ ช่องทางที่ 1 ก็จะเป็นช่องทางสแกน QR Code พร้อมเพย์สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ช่องทางนี้นะคะ เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปก็จะได้โบนัส 5% ด้วยค่ะ หรือถ้าหากเราต้องการเติมเงินเท่าไหร่นะคะ เราสามารถใส่ยอดเงินแล้วก็กดเติมเงินได้เลยค่ะ มันก็จะมาขึ้นหน้า QR Code แบบนี้เพื่อให้เราเติมเงินได้เลยนะคะ ช่องทางที่ 2 ค่ะ จะเป็นช่องทาง True Money Wallet ค่ะ เราก็สามารถใส่จำนวนเงินได้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วมันก็จะมาขึ้นค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดให้เรานะคะ จากนั้นก็กดเติมเงินได้เลยค่ะ และช่องทางที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นช่องทางคริปโตเคอเรนซีค่ะ ช่องทางนี้นะคะ สามารถเติมได้ทั้งสกุลเงินไทยแล้วก็ดอลลาร์เลยนะคะ แต่ละช่องทางนะคะ ก็อย่าลืมอ่านรายละเอียดก่อนที่จะเติมเงินในทุกๆครั้งด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ ใครพบปัญหาต้องการติดต่อแอดมินก็สามารถมาที่เมนูติดต่อแอดมินได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาออเดอร์ล่าช้าปัญหาการชำระเงินหรือปัญหาอื่นๆเราก็สามารถเลือกหมวดหมู่ของปัญหาได้เลยนะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาค่ะ ใส่เลขออเดอร์ ใส่ข้อความแล้วก็แนบไฟล์รูปภาพได้ด้วยค่ะ จากนั้นกดส่งตัวได้เลยค่ะ หรือถ้าหากใครต้องการติดต่อผ่านช่องทางไลน์ก็สามารถมาคลิกที่ช่องทางไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเมนูบริการทั้งหมดค่ะ ใครที่ต้องการดูบริการทั้งหมดก่อนที่จะใช้งานในครั้งถัดไปสามารถมาที่เมนูนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีบริการของหลาย ๆ แพลตฟอร์มให้เราได้เลือกอ่านก่อนที่จะใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook TikTok IG แล้วก็อื่น ๆ นะคะ ยกตัวอย่างเป็นแพลตฟอร์ม Facebook ค่ะ ก็จะมีชื่อบริการให้เราได้อ่านนะคะ แล้วก็เป็นคำสั่งซื้อขั้นต่ำคำสั่งซื้อสูงสุด แล้วก็ด้านหลังสุดนะคะ จะเป็นคำอธิบายของบริการนั้นๆ ค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีรายละเอียดให้เราได้อ่านก่อนที่จะใช้งานในครั้งถัดไปด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ ใครที่ต้องการแนะนำเพื่อนสามารถมาที่เมนูแนะนำเพื่อนได้เลยค่ะ เรานะคะก็จะทำการคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งให้เพื่อนเพื่อให้เพื่อนมาเข้าใช้งานได้เลยนะคะ หากเพื่อนกดเข้าใช้งานเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นถึง 5%เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูไลฟ์สดกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะ ยอดคนดูไลฟ์สดของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อกี้อยู่ที่ประมาณ 7 คนเองนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึง 73 คนเลยค่ะ หากยอดขึ้นเพิ่มเกินไปก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็เป็นบริการแถมยอดของเว็บไซต์นั่นเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจใช้งานเว็บไซต์นี้ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างวิดีโอเพื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ